สวัสดีค่ะ พบกับครูชุติมาพรเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูชุจะมาเม้ามอยนะคะ เรื่องน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงค่ะ ซิงเกิลล่าสุดอีก2วันนะคะ2วันนับถอยหลังเลยค่ะ 19 20 21 นี้นะคะปะทะจินตราภูลราบน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะคะ กับนะคะ จินตราภูลราบหรือพี่จินตราของเราหมอรำนะคะ ราชินีหมอรำเขาเรียกว่ารุ่นเก่าปะทะรุ่นใหม่นะคะ อีก2วันนะคะ เจอกันนะคะ โอ้โห บทเพลงนี้นะคะไพเราะมากเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเสียงใครกับเสียงใครระหว่างรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่นะคะ เสียงไพเราะมากนะคะ เสียงโอ้โหแบบ เข้าห้องอัดนะคะ เข้าห้องอัดวันนี้นะคะ พี่จินของเรานะคะ ได้ปล่อยออกมานะคะ ได้ปล่อย MV เพลงออกมานะคะ นิดนึงนิดนึงเพื่อเป็นน้ำจิ้มนะคะ เพื่อเป็นน้ำจิ้มนะคะ ในเนื้อหานะคะ ในเนื้อหาข้อความก็บอกว่าหลงรักพี่สุดหัวใจนะคะหลงรักพี่สุดหัวใจนะคะ แล้วก็หลงคารมคนหลอกลวง โอ้โหนะคะ อันนี้จะเป็นเพลงเกี่ยวกับความรักนะคะ แบบขนาดปล่อยออกมานิดเดียวนะคะ คนดูนะคะสโลว์เลยค่ะ วันนี้นี่เองนะคะ ช่วงสายๆนะคะ ได้ปล่อย MV ออกมานิดนึงนะคะ มาเผยนิดหน่อยนะคะ แต่วันที่ 21 นะคะ เต็มรูปแบบนะคะ วันที่ 21 9 โมงเช้ามีเลิกนะคะ 9 โมง 9 นาทีนะคะ สร้างผสมน้องฮักนะคะ เพราะมากนะคะ เพลงนี้เพราะมากนะคะ ขนาดบอสโจยมนินนะคะ บอสโจยมนินนะคะ เรียกว่ายกทีมงานสาวน้อยนะคะ พระเอกนางเอกนะคะ พระเอกวัดนะคะ พระเอกวัดแล้วก็นางเอกอ้อมแอมนะคะ โอ้โห ไปร่วมแจมกันในครั้งนี้นะคะ ผู้คนนะคะมากมายเลยนะคะ คุณชูก็ได้เกริ่นไปแล้วเล่าให้ฟังไปแล้วนะคะ ที่ศาลแม่ฮันนี่นะคะ เมื่อวันที่ 15 นะคะ แล้วก็ผลงานนะคะล่าสุดนะคะ ตอนนี้นะคะ น้องก็ไปอัดแผ่นแล้วนะคะ อัดแผ่นอัดเสียงเพลงนะคะ กับพี่จินตลาภูลาภแล้วนะคะ วันนี้นะคะ โอ้โห เพราะพริ้งมากเลยนะคะ คุณชูได้ฟังแล้วนะคะ โอ้ยอยากให้ถึงไวๆนะคะ อีก2วันเองนะคะ อีก2วันอยากให้ถึงไวๆเลยนะคะ ว่าจะเพราะขนาดไหนนะคะ คุณชูเนี่ยโอ้โหยังทึ่งเลยนะคะ โอ้โหร้องออกมานะคะ แค่น้ำจิ้มนิดเดียวเองนะคะ เขาบอกว่าสุดยอดมากเลยนะคะ FC นะคะ FC พี่ๆพ่อๆแม่ๆนะคะ เห็นนะรีบจะรีบไปดูนะคะเนี่ยหนวดเขาขึ้นเลยจะรีบไปดูน้องอุ๋งอิง <laughs> กับ <laughs> จินตราภูลาภนะคะ นะ FC นะคะเขียนคอมเมนต์มานะคะน่าฟังมากๆเลยนะคะเขียนมาบอกว่าสุดยอดมากอยากให้ปล่อยวันนี้เลยนะคะ FC พ่อแม่นะคะของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะกับของพี่จินตราภูลราบนะคะบอกว่าสุดยอดมากอยากให้ปล่อยวันนี้เลยม่วนคักนะคะม่วนคักเนื้อร้องดนตรีเสียงเพลงนะคะลงตัวมากๆเลยนะคะ แล้วเขาก็บอกว่านะคะ FC ท่านหนึ่งเขียนมาบอกว่านะคะเสียงอีหลาคล้ายกับน้องจินตลานะคะเหมือนกันมากเพราะเสียงนะคะกับเสียงอีหลากับพี่จินตลานะคะเข้ากันมากเลยนะคะแยกบ่ออกว่าเสียงไพ่เป็นเสียงไพ่เลยนะคะไม่รู้ว่าเสียงใครเป็นเสียงใครนะคะแยกบ่ออกเลยนะคะ FC ท่านเขียนมานะคะคุณชุก็เลยมาเม้ามอยนะคะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าโอ้โหจวดจวดจวดนะคะเจาะเจาะเจาะเลยนะคะทั้งจวดทั้งโจ๊ะนะคะเป็นเพลงสนุกสนานแล้วก็มีเสียงดนตรีนะคะ ก็หึมเลยนะคะก็บอกว่าแม่ มาดูกันที่ว่าจะเซอร์ไพรส์ติดหูขนาดไหนติดหูแน่นอนค่ะติดหูแน่นอนเลยนะคะขนาด reaction นะคะตอนนี้นะคะยูทูบเบอร์ต่างประเทศนะคะกำลังรอรุ้นกันกำลังรอเชียร์กันเพื่ออะไรนะคะเพื่อจะแย่งกันออกหน้าสื่อเลยนะคะตอนนี้นะคะใครก็จดจ้องผลงานเพลงอันนี้นะคะใหม่ล่าสุดเลยนะคะครูชุเชื่อแน่ว่าติดหนึ่งมาแรงแน่นอนนะคะยังไงก็ติดหนึ่งมาแรงนะคะครูชูเห็นผลงานแล้วนะคะวันนี้นะคะโอ้ยเพราะมากๆเลยนะคะนับถอยหลังอีก2วันนะคะเจอกันแน่นอนนะคะ น้องก็บอกว่าและ FC อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าโอ้โหพร้อมดันเลยนะคะพร้อมดันเต็มที่เลยนะคะกับพี่จินตราภูลราบกับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะคะตอนนี้นะคะกำลังรอเชียร์รอดันนะคะกับเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดทั้งโจ๊ะโจ๊ะเลยนะคะอันนี้นะคะครูชุบอกโอ้การันตีได้เลยค่ะเมื่อเช้านี้นะคะปล่อยออกมานิดเดียวนะคะคนกดเข้าไป follow เพียบเลยนะคะ แล้วก็บอกว่านะคะสร้างผสมน้องฮักนะคะเป็นเรื่องราวความรักของหนุ่มสาวนะคะที่มารักกันนะคะอันนี้นะคะเดี๋ยวรอฟังได้ขนาดครูชูเห็นในแบบซิงเกิลนะคะเขาบอกว่าหลงรักพี่สุดหัวใจแค่นี้ก็รู้แล้วค่ะว่านางเอกของเรานะคะหลงรักพระเอกเนี่ยนะคะสุดหัวใจเลยนะคะใน MV เพลงนี้นะคะแล้วก็มีอยู่ท่อนหนึ่งเขาบอกว่าหลงคารมคนหลอกลวงโอ้โหก็ไปตีความหมายกันนะคะว่านะคะจะเพราะขนาดไหนนะคะขนาดปล่อยซิงเกิลออกมานะคะโอ้โหผลงานออกมานี่อย่างที่เป็นที่ประทับใจเลยนะคะเดี๋ยวก็รอชมรอฟังกันได้นะคะ และคืนนี้ล่ะคืนนี้น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงไปแสดงที่ไหนครูชุอ๋อคืนนี้พักวงค่ะคืนนี้พักวงนะคะเพราะว่านะคะ กำลังอยู่ในระหว่างเดินทางนะคะ เดี๋ยวคืนพรุ่งนี้ก็จะมาเล่นที่นะคะ สมุทรนะคะ ที่สมุทรสาครนะคะ คืนวันที่พรุ่งนี้นะคะ คืนวันที่ 20 นะคะ แต่วันนี้พักวงก่อนนะคะ อยู่ในระหว่างช่วงเดินทางนะคะ ก็มีผลงานเพลงตอนนี้ก็ออกมาล่าสุดแล้วนะคะกำลังนะคะเป็นที่ฮือฮาเลยนะคะกำลังรอกันอยู่นะคะ อีก2วันนะคะจะพบกับความไพเราะระหว่างพี่จินตหราของเรากับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ วันนี้ครูชุก็มาเล่าให้ฟังมาเม้ามอยให้ฟังก่อนนะคะว่า เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ สนุกค่ะสนุกเต็มที่เลยนะคะ เป็นเนื้อหาเพลงเร็วนะคะ เพลงเร็ว แล้วก็เนื้อหาเพลงเนี่ยโอ้โหเพราะมากทั้งเพราะทั้งกินใจเลยนะคะนางเอกของเรานะคะครูหมอนอิงนะคะ ก็ตีบทแตกมากเลยนะคะ ขนาดน้องก็เล่น MV ก็ตีบทแตกเหมือนกันเลยนะคะ ทุกๆคนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพระเอกวัด ไม่ว่าจะเป็นอ๋อมแอมนะคะ ทุกคนเล่นได้แนบเนียนมากเลยนะคะ ยิ่งบอสโจนะคะพระเอกของเรานะคะ ก็เล่นได้สุดยอดมากเลยนะคะ งานนี้นะคะ เดี๋ยวอีกแค่อึดใจเดียวรอรับเลยนะคะ อีก2วันนับถอยหลังนะคะว่าเพลงนี้จะเพราะขนาดไหนนะคะ ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ วันนี้ครูชุก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ก็แหมหมดเวลาไวจังเล่าไปเล่ามานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูชุติมาพร Channel ด้วยนะคะ แล้วก็มารอฟังของครูชุนะคะว่าครูชุมีเรื่องเมาส์มอยอะไรอีกนะคะ มาเล่าสู่ FC ระหว่าง FC อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงและ FC จินตหราพูนลาภนะคะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับครูชุด้วยนะคะ คลิปนี้ครูชุขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พบกันใหม่นะคะ